สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะสวัสดีพี่จิมด้วยนะคะ มาต่อกับพวกเราสองคนในตะลุมบอล MAI วันนี้ เปิดมาตลาดโอ้โหเขาตกใจอะไรกัน <laughs> อยากจะถามเอาตกใจอะไรกันเหรอนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าจะตกใจนะ แต่ว่าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นของเรานะคะหน้าข่าวหรือว่าบริษัทข่าวที่อยู่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะพี่จิม
ค่ะ
เขาสวนตลาดนะทั้ง WINMED ทั้ง SMD นะคะทุกคนนะก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอ่ะเริ่มต้นนะคะกันที่ข่าวแรกค่ะ WINMED นะคะลุยแลบโอไมครอนนะคะยอดผู้ใช้พีคผลงานโดดนะคะ 97% นะคะสำหรับนะคะ WINMED นะคะหรือว่าบริษัทวินเนยี่เมดิคอลจำกัดมหาชนนะผู้ประกอบธุรกิจในส่วนของการเป็นผู้นำเข้านะคะแล้วก็จำหน่ายเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ชุดตรวจนะสำหรับกักเก็บแล้วก็วิเคราะห์วินิจฉัยในส่วนของ รักษาโรคทางการแพทย์เช่นมะเร็งปากมดลูกแล้วก็โรคทางเพศสัมพันธ์นั่นเองนะคะนะเขาก็บอกว่าในช่วงนี้นะคะปีนี้นะปี 2565 เนี่ยเขามีการให้บริการที่จะเป็น New S Curve ของเขาอยู่ประมาณ 3 New S Curve นะคะ1 New S Curve ที่1ก็คือในส่วนของการให้บริการของ Pro Lab หรือว่า Lab ที่ตรวจหาโอไมครอนนั่นเองนะตอนนี้ก็โอ้กำลังมาคู่เลยอ่ะบอกงี้ก็ได้นะสำหรับโอไมครอนนะก็ติดง่ายติดเร็วนะคะรวดเร็วทันใจนะต้องโอไมครอนเท่านั้นนะคะนะเขาก็บอกว่าเขาจะให้บริการตรงนี้นะคะเพิ่มขึ้นจริงๆเขามีการให้บริการไปแล้วตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ยผู้เข้าใช้บริการในส่วนของการตรวจนะคะแลบเนี่ยน่าจะพีคมากๆเลยนะประมาณเดือนมีนาคมนะประมาณนะเดือนมีนาคมน่าจะมียอดเข้าใช้บริการเนี่ยเหมือนกับ Q2 หรือ Q3 ของปีที่แล้วนะพีคสุดก็อยู่ประมาณ 3-4 หมื่นคนต่อวันนะคะเขาก็จะมีรายได้จากการให้บริการตรงนี้เข้ามานั่นเองนะคะในขณะที่ New S Curve ที่2นะคะหรือว่าในส่วนของการให้บริการนะคะ การเก็บตัวอย่างเชื้อนะคะเพื่อมาตรวจใน lab นะคะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยเริ่มเป็นกังวลแล้วเกี่ยวกับโควิด -19 คือเป็นกังวลมาปี 2 ปีแล้วแหละไม่ไปโรงพยาบาลค่ะทุกท่านนะเพราะว่ากลัวว่าจะได้รับเชื้อกลับมาแล้วก็มีอันตรายนั่นเองนะคะก็เลย จะให้บริการตรงนี้นะคะก็เราเองก็สามารถเก็บเชื้อนะที่บ้านแล้วก็ส่งไปตรวจที่ผลแลบของเขาได้ด้วยนะคะเขาเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าโควิดหรือโอไมครอนมันจางไปนะคะธุรกิจนี้ก็จะกลับเข้ามามีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะในอนาคตส่วน New S Curve ที่3นะคะนั่นก็คือในส่วนของการ ผลิตนะคะยาแผนปัจจุบันนะคะตอนนี้ก็ได้รับใบอนุญาตจากอย.แล้วก็น่าจะเริ่มผลิตได้ภายในปีนี้3 New S Curve นี่แหละจะมาผลักดันนะคะให้เขามีการเติบโตเพิ่มขึ้นในปี 2565 แหมสะดุดน้ำลายตัวเองนิดหน่อยนะพี่จิมถึงขั้นหันมามองนะแล้วก็หัวเราะเบาๆใช่ไหมคุณน่ะ
ไม่ ไม่
<laughs> มันอะอืออะอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
นึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรหายใจไม่ออกหรือยังไง
ไม่ คืออาจจะใช้คำที่รวดเร็วไปหน่อยก็เลยเอาคำสองคำมารวมกันก็เลยพูดผิดแฮวบอกผิดเด้อพี่น้องขอโทษด้วยนะคะนะ ทีนี้เขาก็เลยมองว่า WINMED เนี่ยก็ยังเป็นปีที่ปีนี้นะคะปี 2565 ยังเป็นปีที่น่าจะเติบโตได้ดีนะคะจากปีที่ผ่านมาโดยตั้งเป้านะคะยอดขายอยู่ที่ 835 ล้านบาท ในขณะเดียวกันค่ะโบกนะคะโบกเขาเนี่ยมีการแนะนำซื้อโดยมองพิกัดของ WINMED อยู่ที่7บาท80 สตางค์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคาดว่าผลงานปีนี้ค่ะปี 2565 เนี่ยเขาจะเติบโตแบบก้าวกระโดดถึง 97% หรือว่าเฉียด 100% ใกล้ๆ 100% เลยนะพี่จิมนะ
ว้าว
น่าจะเป็นไปได้นะคะก็เลยยังแนะนำซื้อสำหรับ WINMED ค่ะ
ค่ะอุ้ยไตรมาสสี่ของเขาน่าจะดีไหมอะ
น่าจะดีค่ะพี่จิม แก้วนี้ไม่ใช่ไม่มีอะไร
<laughs> เออแค่นี้นะ ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเพิ่งเข้าเนาะของปีที่ผ่านมาเองแล้วก็
ใช่ใช่เพิ่งเข้ามาจดทะเบียนเป็นน้องใหม่ในปีที่ผ่านมานะคะสำหรับ WINMED นะจ๊ะ
ค่ะนะคะแล้วก็9เดือนของเขาเนี่ยมีกำไรเอาจริงๆแล้วปี63อ่ะเขามีกำไร51เอาตีกลมๆไปก่อนเนาะ
ค่ะ
51ล้าน
ค่ะ
9เดือนมีกำไร41ล้าน
ค่ะ
แต่ละไตรมาสเนี่ยไตรมาสสี่ก็เลยแบบนะก็
เออ
ถ้าดูจากราคาหุ้นวันนี้อย่างที่บอลบอกแหละ
ค่ะ
ว่าราคานี้เปิดโดดเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ปิด6บาท15สตางค์วันนี้เปิดมา6บาท30สตางค์แล้วไปขึ้นทำไฮ6บาท 50สตางค์ซึ่งเป็นจุดที่ชนแล้วก็ไม่เคยผ่าน
อืม ซึ่ง อ่าฮะ
ตอนนี้ย่อมาแถว6บาท35ก็อย่าหลุดลงไปแล้วกันเนาะ6 บาท35
ค่ะ
6บาทสลึงนะคะ
อืม
ขึ้นมาแล้วอย่าลงไปทรงมันจะเสียนะคะบอกไว้ก่อน
อย่าลงนะบอกเลยห้ามห้ามอย่า หยุดเขาไว้ก่อน
<laughs> ค่ะนะคะ
นะคะนี่ก็คือเรื่องราวของ WINMED นั่นเองนะคะนะก็ เราติดตามนะคะน่าจะมีผลงานที่ดีออกมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแน่นอนค่ะน้องใหม่มองงี้ว่าเป็นน้องใหม่ที่น่าจะร้อนแรงสำหรับแลบในส่วนของโอไมครอนเพราะว่าตอนนี้กำลังมาคูเราก็เชื่อว่าน่าจะ พีคมากๆในช่วงลำดับถัดไป
โอ้ทุกวันนี้เราก็แทงกันตลอดเลยเนาะทุกวันเลยอ่ะ
ใช่เมื่อวานก็เห็นพี่จิมโพสต์ เฟซบุ๊ก นอกเรื่องหน่อยเป็นไงน้ำตาไหลเลยสิคุณอ่ะ
โอ้โหขนาดแทงครั้งที่สองที่สามแล้วก็ยังแบบโอ้โห มันจืดขึ้นมาเลยค่ะทุกท่านถ้าใครเคยใช้อะไรนะอีตัว ATK เนาะแล้วแทงจมูกตัวเองนะคะที่เราพูดว่าแทงแทงแทงนี่คือแทงจมูกตัวเองนะ
ค่ะ แทงจมูกนะเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดแทงอะไรกัน
<laughs> ค่ะแทงจมูกตัวเองก็ไม่เคย จะชินสักทีแต่มีคนบอกพี่ว่า
ว่า
เขาตรวจน้ำลายด้วย
มี
มีตัวตรวจน้ำลาย
พี่จิมมี ค่ะ
ใครได้ผลตรวจหรือว่าใครเคยใช้เนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเดียวกัน
ใช่ใช่แต่จริงๆบนก็เคยตรวจอันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องไปนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเป็นความรู้ให้กับทุกคนด้วยเคยตรวจน้ำลายหนึ่งครั้ง <laughs>
เป็นไง
นอกนั้นคือมันตรวจง่ายพี่จิมก็คือมันมีแผ่นกระดาษใช่ไหมเวลาเราซื้อมาแล้วก็บ้วนน้ำลายลงไปแล้วเราก็ดูดมันจะมีที่ดูดสลิงปุ๊บดูดขึ้นมาแล้วก็ใส่หลอดที่เราแยงจมูกอะแล้วก็คนเหมือนกัน
อ่า อ่าอ่า อ๋อ
เออแต่อันนี้บอลไม่ชัวร์นะว่าเขาบอกว่าแยงจมูกเนี่ยผลน่าจะดีกว่า
อ๋อเพราะมันสูดเข้าไปอะเนาะอืม
ใช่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 มันอยู่ใต้โพรงจมูกอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนะก็ลองดูนะใครที่มีคอมเมนต์อะไรก็พูดคุยกันได้นะคะนอกเรื่องข่าวได้นะเป็นความรู้แบบคุยกันนะคะอ่ะเราไปต่อนะคะกันที่ XO ค่ะยุโรปนะคะ work from home หนุนยอดโตค่ะทุ่มงบ200ล้านอัพกำลังผลิตค่ะทุกคนสำหรับ XO หรือว่า Exotic Food จำกัดมหาชนนะคะผู้ประกอบธุรกิจในส่วนของการผลิตแล้วก็จำหน่ายซอสปรุงรสน้ำจิ้มนะคะต่างๆนานานี่แหละนะเขาก็บอกว่าโอ้โหยุโรปนี่หนุนยอดเลยนะพี่จิมตอนนี้ต่างประเทศยุโรปอเมริกาโอเมริกานี่ติดกันเป็นวัน1ล้านคนเขากลับไป work from home กันแล้วค่ะทุกคนยิ่งการ work from home นะการสั่งซื้อหรือว่าในส่วนของการกักตุนสินค้ามันก็จะเกิดขึ้นอีกนะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาน่าจะได้รับอานิสงส์ดีจากในส่วนของการ work from home ครั้งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะนะแล้วก็ เขาก็บอกว่าเขาก็มีแผนที่จะเล็งคลอด product ใหม่เพื่อเพิ่มยอดขายด้วยนะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทำงานทำกระบวนการผลิตอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็จะใช้งบลงทุน200ล้านบาทนะคะเพื่อขยายกำลังการผลิตรองรับออเดอร์ใหม่ที่กำลังจะมีเข้ามานั่นเองค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอีกครั้งนะคะของ XO คือจะบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอีกครั้งก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเขาขายดีแต่ว่านะคะการ work from home หรือว่าการกักตัวอยู่ที่บ้านมันทำให้เขาขายดียิ่งขึ้นไปอีกไงนะคะแล้วก็มีในส่วนของพวกซอสกัญชงอีกนะก็เข้ามาหนุนยอดขายเขาให้มีการเติบโตเพิ่มขึ้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโบกมีการปรับเป้าใหม่นะคะเป็น 26.50 บาทแล้วก็แนะนำซื้อนะโดยมองว่าราคาปีนี้ค่ะจะเพิ่มขึ้นแต่ 491 ล้านบาทนะคะแล้วก็มีอัพไซด์มากมายที่จะเกิดขึ้นค่ะทุกคน
ค่ะด้วยความที่ปีที่ผ่านมาเขาขึ้นมาแรงเนาะขึ้นไปทำไฮสูงสุด26บาทสลึงประมาณนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เนี่ยอ่ะตอนนี้ก็แกว่งอยู่ในกรอบนี้เลยนะมันชัดมากเลยนะสำหรับ XO นะคะ
ค่ะ
19บาท50ขึ้นไปก็ชน20บาท50สตางค์ค่ะ
นะคะก็รอติดตามผลงานของเขาเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่คิดว่าซอสก็น่าจะขายดีเพราะว่าไปปรุงรสทานที่บ้านทำอาหารที่บ้านนะคะนะไปต่อกันที่ SMD ค่ะพี่จิมเมื่อวาน
เยี่ยมเลย
ซื้อชุดตรวจ ATK มาจากที่ไหน
เซเว่น
เซเว่น
ใช่ค่ะ
ของยี่ห้ออะไร
SMD
SAR
อ่า
ซาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่จะบอกว่า SMD เนี่ยเขามี SMD นะเขามีการขาย ATK นะได้ license ในส่วนของการขายสินค้าในร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ด้วยนะทุกคน SMD ค่ะขาย ATK พุ่งเท่าตัวร้านเซเว่นออเดอร์ทะลักค่ะ รู้ไหมว่าเขาขายเท่าไหร่ SMD นี่
49บาท
อุ้ยถูกถูกแต่ประเด็นคือช่วงนี้หลังช่วงปีใหม่มาบอกเลยว่าเดินไป4เซเว่นไม่มีของแล้วนะ
ก็ทุกคนก็ต้องเอาไปตรวจตอนที่จะเข้าไปทำงานเนาะค่ะ
ถูก จริงจริงเปิดมาวันแรกนะคะวันที่4เนาะหน้า เฟซบุ๊ก บอลเพื่อนบอลนี่เต็มไปด้วย ATK
จริง
ทุกคนมีการแหย่ ATK นะก่อนเข้างานนะคะความต้องการตรงนี้สูงมากพี่จิมสูงจริงๆนะคะสำหรับ
อืม
SMD เนี่ยเขาก็บอกว่าในปีนี้เองแม้ว่าคือทุกคนเนี่ยศูนย์สำนักวิจัยต่างๆก็บอกว่า ไอตัวโอไมครอนเนี่ยมันจะเป็นเชื้อตัวสุดท้ายแล้วมันก็จะจางหายไปแล้วก็จะเป็นเชื้อประจำถิ่นก็จะอยู่กับเราแต่ว่ามันอาจจะเบาลงนะคะไม่เข้าปอดมากนักไม่ทำให้เราตายหรืออะไรต่างๆนะก็เรียกว่าเบาลงแต่ถามว่าความต้องการใช้ในส่วนของ ATK เนี่ยเยอะไหมเยอะเพราะว่าหนึ่งกลุ่มโรงงานที่จะไปทำงานนะกลุ่มร้านอาหารที่อยู่ในห้างนะพี่จิมเขาต้องซื้อนะ
ค่ะ
ATK เพื่อไปให้ ทีมงานพนักงานในนั้นน่ะตรวจก่อนเข้างาน มันก็เลยยังมีความจำเป็นอยู่ดังนั้นเนี่ยในปีนี้เขาก็มองว่ายอดขายชุดตรวจโควิดแบบเร่งด่วนหรือว่า ATK เนี่ยจะยังปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวหรือว่ามียอดขายถึง200ล้านบาทจากปีที่แล้วเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้แค่60ถึง100ล้านบาทแล้วก็มีแอบกระซิบมาด้วยนะว่าปีที่แล้วยอดขาย ATK เกิน100ไปนิดๆแล้วด้วย
อืม
เพราะขายดีจริงๆนะคะแล้วก็ในส่วนของร้านเซเว่นนะคะหรือว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยมีออเดอร์เข้ามาประมาณ 1.5 ล้านชิ้นบอกเลยนะว่าไม่พอขายเพราะว่านี่ไปเดินดูแล้วประมาณ 3-4 เซเว่นตอนนี้ของขาดตลาดแล้วนะคะทุกคนจริงๆนะคะก็เลยบอกว่าSMD
จริง
นี้ก็น่าจะมีอานิสงส์จากการขาย ATK ต่อเนื่องในปีนี้แต่ถ้าถามว่าโควิดมันหายไปล่ะเขามองยังไงบ้างสินค้าของเขานะคะพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในพวกเครื่องช่วยหายใจหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยยังขายดีอยู่นะเขาก็เชื่อมั่นว่าการเติบโตในปีนี้จะเป็นการขายสินค้าที่ดีของทุกๆกลุ่มเลยก็ว่าได้ นะคะยังขายดีอยู่นะคะยังขายดีอยู่แม้ว่าถ้าสมมุติว่า ATK ลดถอยลงไปแต่ตอนนี้เขายังเชื่อว่ามันยังมียอดขายที่ดีอยู่นะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวด้วยเพราะว่าความต้องการค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวค่ะอืม
ค่ะสำหรับ SMD เนี่ยโอ้
อืม
SMD นะคะ <laughs> ราคาวันนี้เปิดโดดขึ้นมาเลยค่ะเปิดแก๊ปขึ้นมาเลยนะเมื่อวานปิด
เลยอ่ะ ค่ะ
14.80 บาทนะคะวันนี้
อืม
เปิดมา 15.10 บาทแล้วขึ้นไปทำไฮ 15.60 บาทแล้วก็มีแรงขายออกมานะคะตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
15.30 บาท
อืม
ก็อย่าหลุดต่ำกว่า 15.10 บาทแล้วกันเนาะนะอุตส่าห์เปิดขึ้นไปแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
แค่นั้นเลย <laughs> สั้นๆ
<laughs> นะคะนอกจากนี้พี่จิมโบเขาก็มีการประมาณการในส่วนของ ราคาหุ้นของเขาด้วยบอกว่าให้เป้าการไว้เลยนะ20 บาทปีสำหรับปีนี้ปี2565ตอนนี้ก็15 บาทกว่าใช่ไหม
ตัวเล็กๆหลายตัวเลยเนาะอย่างอันนี้ให้เท่าไหร่นะ 20 SMD Zenmed เนี่ยตอนนี้
ใช่ 20
15.30 บาทให้เป้า 20 ใกล้มากใกล้มาก
อืมอืมอืมใช่ค่ะ
สบาย
โอ้โห
สบายราคา 29 เนาะประมาณนั้น
ใช่ตอนนี้29 บาท 25เออ
29 บาทสลึง
ค่ะ
บัวหลวงเป็นผู้อัพเป้าขึ้นไป 35 บาท
ใช่ ก็มีแก๊ปอยู่มัน6 บาท5 บาท 50อะไรประมาณนี้เออ
ค่ะ ก็
ใช่ใช่
ใครอยากทราบนะเมื่อกี้แอบเห็นคำถามเกี่ยวกับสบายขอออกนอกเรื่องอีกนิดนึงนะคะ
อ่ะได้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 
สบายเมื่อวานเรามีสัมภาษณ์ในส่วนของนักวิเคราะห์ของบัวหลวงว่าทำไมถึงอัพเป้าขนาดนั้นแล้วจะอัพเป้าขึ้นไปอีกไหม
ใช่ มีการปรับ อืม ค่ะ
ทิศทางเป็นยังไงราคาตอนนี้ซื้อได้หรือเปล่ามีคำตอบในนั้นหมดเลยท่าน
สามารถดูย้อนหลังได้
ดู
อืมเอาใจเย็นไม่แยดแววเนี่ยพี่ก็เป็นเหมือนพร อ่ะเชิญค่ะไม่แย่งพูดค่ะ
ดูได้ใน YouTube เราก็มีย้อนหลังให้นะคะทุกท่าน
ไปสามารถติดตามดูได้ในเพจ เฟซบุ๊ก ของเรานี่แหละเราจะมีลงย้อนหลังให้ด้วย
Facebook ก็มี YouTube ก็มีของเมื่อวานไปดูค่ะไปดูจริง
ค่ะ จ้า อ่ะโอเคยังมีอีกหนึ่งข่าวค่ะพี่จิมสำหรับบูบิกนะคะหรือว่า
ๆค่ะ
BBIK นะชื่อของเขาก็คือบูบิกนะคะทุกคนนะตั้งบริษัทย่อยค่ะรุกสยายปีกต่างแดนรับเทรนด์ดิจิทัลแรงค่ะทุกคนบูบิกนะคะก็มีการตั้งนะคะบริษัทบูบิกโกลบอลนะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจให้แก่ลูกค้าต่างประเทศเสริมบุคลากรต่างชาติเข้ามาร่วมทีมเรียกได้ว่าเป็นการเสริมความแข็งแกร่งในการให้บริการดิจิตอลนะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย digital transformation เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการก้าวเข้าสู่ global นะหรือว่า worldwide มากขึ้นดังนั้นก็ต้องดึงนะคะต่างชาตินะคะหรือว่าบุคลากรต่างชาติเนี่ยเข้ามาร่วมทีมนั่นเองนะคะแล้วก็มีการตั้งบริษัทแล้วนะคะจะบุกในส่วนของดิจิตอลในอนาคตค่ะทุกคน
พยายามกวาดตาอยู่นะคะว่า BBIK นี่อยู่ตรงไหนนะที่เขาบอกว่าติดอะไรเนี่ยก็ยังไม่เห็นนะคะแต่เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับบูบิกเนี่ยมีคำถามเดียวเลย จะขึ้นไปถึงเท่าไหร่
ค่ะ แต่เขาราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ
ขึ้นโอ้ โห ทุกท่านจ๋าเขาเป็นน้องใหม่ IPO เหมือนกันนะคะจากราคาโลต่ำสุดเลยนะโลสุดเนี่ยก็คือ27บาท50สตางค์จากนั้นค่ะไปเรื่อยๆนะคะและล่าสุดราคาหลังจากที่ขึ้นไปทำไฮสูงสุด90บาท
ค่ะ
ราคาตอนนี้อยู่ที่84บาท50สตางค์อาจจะมีย่อๆลงมาละ
ค่ะ อืม
นี่ก็เป็นคำถามที่อยากทราบเหมือนกันนะคะว่า <laughs> จะยังไงต่อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆเขาเป็นหุ้นน้องใหม่ที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดปีที่แล้วเหมือนกันแล้วก็ราคาค่อนข้างร้อนแรง
แรงมากบอล
ใช่
จากอันนี้มาถึงต้นปี
หรือว่ามันขึ้นต้นด้วย ตัว B ไม่รู้นะเดาเอาเบิร์น8 plus BE 8
BE8 ใช่ไหม
ใช่แล้วก็บูบิกขึ้นต้นด้วยตัว B ไปหมดเลย
เรา
เออ
ตั้งชื่อเป็น B5 ดีกว่า
ฮะ
เข้าตลาด <laughs> ใครขึ้นต้นด้วยตัว B อาจจะไป
แล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะพี่จิมกำลังเป็นเทรนนะอ่ะแซวเล่นนะคะแซวเล่นนะสำหรับหุ้นทุกตัวจริงๆไม่จำเป็นต้องขึ้นต้นด้วยตัว
อะไรอย่างนั้น
B ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างเช่นสบายตัว S แต่มีตัว
นะ
B อยู่ในหุ้นไง ใช่ไหมก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างร้อนแรงนะคะนะอ่ะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะนะคะอย่าลืมนะคะพบกับพวกเราได้ในทันหุ้นทันเกมค่ะเริ่ม 9 นาฬิกานะคะพี่จิมกับพี่แสบนะพกนักวิเคราะห์พก ทางผู้บริหารมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็ต่อด้วยตะลุมบอล MAI ค่ะ 10 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณก่อนจากกันพี่จิมมีอะไรอยากฝากนักลงทุนไหมคะ
อย่าลืมนะคะเรามีนัดกัน
Yeah.
วันที่ 19 มกราคมนี้ก่อนนะคะเราจะมีข่าวดีเดี๋ยวจะมาโปรโมทให้กับทุกท่านได้ฟัง
อ่า ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเราจะมีงานสัมมนาให้กับทุกๆท่านในวันเสาร์ที่
ค่ะ
29 มกราคมนี้ดังนั้นเนี่ยทุกๆท่านลงทะเบียนกันเข้ามานะคะ อันเนี้ยเราจะปิดไลฟ์สดแล้วเราไม่เปิดรับแล้วนะก็ทุกท่านไปพิมพ์ในช่องแชทนะคะช่องแชท
ค่ะ
ในหรือว่า inbox ของ เฟซบุ๊ก ทันหุ้นนั่นเองค่ะง่ายๆแค่นั้นนะคะก็พิมพ์ไปใครที่ไม่เคยลงทะเบียนก็พิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะในช่องแชท
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ทันหุ้นส่วนใครที่เคยลงทะเบียนแล้วก็ไปพิมพ์รหัสค่ะ TH ตามด้วยหมายเลขย้ำตรงนี้ว่าท่านไหนที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยเนี่ยก็ค่อยๆพิมพ์รายละเอียดโดยเฉพาะในส่วนของอีเมลเข้าไปนะคะและอย่าลืมทวงรหัสจากเจ้าหน้าที่ของเรา
อืม ค่ะ อืมรหัสนี้เอาไว้สำหรับลงทะเบียนในครั้งต่อไปได้ด้วย
ท่าน ใช่ค่ะก็ตั้งแต่วันนี้นะวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่
ค่ะ
28 แหละเราเปิดรับแต่
ค่ะ
ลงทะเบียนมาเหอะนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในวันงานนั้นเอาจริงๆแล้วถ้าท่านจะมารับชมรับฟังอ่ะมันก็ได้อยู่นะคะแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ในส่วนของอีเมลมันจะเป็นปัญหา
อืม
เวลาที่เจ้าหน้าที่เราส่งเนี่ยเราจะให้ท่านที่ลงทะเบียนมานะดังนั้นเนี่ยลงทะเบียนมากันนะคะ
ค่ะ อ่ะก็ลงทะเบียนมากันเยอะๆตามที่พี่จิมแจ้งไปนะคะนะอ่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้บอลพี่จิมรวมถึงทีมงานขอตัวลาไปก่อนค่ะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ